เราลืมใส่ไมค์ เราจะมีไมค์ไปทำไม ก็วันนี้ออกมาสวดมนต์นะคะ แล้วก็มีคนถามบอกว่า เวลาที่เราถูกศัตรูคุกคาม ถูกทำร้ายหรือดวงตกเนี่ย เราต้องทำยังไง อันนี้เราอ่ะ อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่สามารถอ้างอิงในหนังสือใดๆ เป็นความคิดส่วนตัว เป็นการตื่นรู้ส่วนตัวก็คือว่า ตอนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตัดสินใจจะออกบวชอ่ะ เราต้องมองว่าคนที่มาทำร้ายเราอ่ะ เขามาช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้เราเก่งขึ้น ทำให้เราคิดได้ ทำให้เราพบกับปัญหา ตอนนั้นท่านก็อยู่ในพระราชวังสามฤดูเนาะ แล้วตัวท่านเองอ่ะ ก็เจอแต่สิ่งที่สวยงาม พ่อของท่านเนี่ย ก็ให้ท่านได้เจอแต่สิ่งที่สวยงาม แล้วท่านก็เจอเทวทูตที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ท่านก็รู้สึกเศร้าหมองหดหู่มากๆนะคะ จนอยากจะออกบวช เนี่ย มันคือเวลาที่คนอื่นเขามาทำร้ายเราอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเขามาทำร้ายเรา แต่เราอ่ะจะต้องคิด ด้วยความรู้สึกว่า เฮ้ย เหตุการณ์เนี้ย จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ยังไง เราจะนำพาเขา เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าเขาทำร้ายเรา มันก็เหมือนว่าเราเป็นเหยื่อ เราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะ ใช้ชีวิตในฐานะเหยื่อ ใครก็ทำร้ายเราได้ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราคิดว่าร้านเจอยู่ไหน แต่ถ้าใครคิดว่า เอ้ย แบบ เราถูกทำร้าย คนอื่นว่าเรา คนอื่นรังแกเรา เราก็จะเป็นเหยื่อ เราก็จะไม่เติบโตจากมัน แต่ถ้าเรามองว่า เขาทำร้ายเรา เราก็ต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เราต้องรอบคอบมากขึ้น ปฏิบัติดีมากขึ้น เพื่อไม่ให้ใครรังแกเราได้เนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นวิธีเอาชนะปัญหา แล้วเวลาที่ดวงตกเนี่ยแก้ยังไง เวลาที่ดวงตกนะคะ เวลาที่ดวงตกเนี่ย คือการที่เราไม่ทำผิดศีลธรรม ไม่ทำผิดศีล ไม่ทำร้ายผู้อื่น มันก็ถ้าเราตั้งอยู่ในศีลแล้ว มันก็ยากมากที่คนเนี่ยจะมาทำร้ายเรา เดี๋ยวออกไปก่อนนะ ลูกโทรตาม <laughs> อยากจะทำคอนเทนต์ต่อเหมือนกัน ลูกโทรตาม เดี๋ยวเจอกันค่ะ